สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆ ค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกัน ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ บอลกับวิทย์เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆ บ้านของทั้งคู่อยู่ใกล้กัน ที่ทั้งสองคนรู้จักสนิทสนมกันนั้น เนื่องจากว่าพ่อกับแม่ของทั้งสองคนก็สนิทกันมาก่อน บ้านก็อยู่ใกล้กัน เวลามีอะไรต้องการความช่วยเหลืออะไรนั้น ก็สามารถที่จะเรียกหากันได้ตลอดเลย บอลกับวิทย์นั้นเป็นเด็กหนุ่มที่นิสัยดี ไม่เคยทำเรื่องไม่ดีหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่เลยครับ สองคนมีนิสัยที่คล้ายคลึงกัน ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร บ้านของวิทย์ แม่จะทำขนมขายส่งตามตลาดทุกๆวันเลย ส่วนบ้านบอลนั้นพ่อกับแม่ก็ทำสวนทำไร่ เด็กหนุ่มทั้งสองคนถ้าว่างเว้นจากการเรียน ก็จะไปช่วยเหลือพ่อแม่ตลอด ที่บ้านของวิทย์แม่จะตื่นขึ้นมาทำขนมตั้งแต่หัวรุ่ง เพื่อที่จะให้ทันส่งในตอนเช้าประมาณ6 โมงเช้า ไปส่งที่ตลาดนัด ในวันนั้นวิทย์ก็ตื่นขึ้นมาช่วยแม่ด้วย ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของวิทย์อยู่แล้วครับ ที่ต้องตื่นขึ้นมาช่วยแม่ก่อนที่จะไปโรงเรียน จนกระทั่ง เวลาสักประมาณเกือบๆจะ6 โมงเช้า แม่ก็ให้วิทย์ไปส่งขนมที่ตลาดก่อน คือวิทย์ก็ไปส่งขนมที่ตลาดนี้เป็นประจำอยู่แล้วครับ เพราะเป็นทางผ่านก่อนที่จะถึงโรงเรียน แต่เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้มันเกิดขึ้น และก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย ในวันนั้นบอลมาถึงโรงเรียน ก็นั่งรอวิทย์อยู่บริเวณด้านหน้าของโรงเรียน เพื่อที่จะเข้าไปในห้องพร้อมกัน เพราะปกติแล้วก็เป็นแบบนั้นอยู่ประจำ แต่จนกระทั่ง เวลา7 โมงกว่าๆไปแล้วเกือบจะ8 โมง คือจะถึงเวลาเข้าแถวเคารพธงชาติ แต่วิทย์ก็ยังไม่มาโรงเรียนเลย ทีนี้ด้วยความสงสัยและกังวล ว่าทำไมวิทย์ถึงยังไม่มาเรียน เพราะมันก็สายมากแล้ว แต่ช่วงเวลานั้นก็ต้องไปเข้าแถวก่อนครับ ก็เลยไม่ได้โทรไปถามที่บ้านของวิทย์ กะว่าเดี๋ยวเข้าแถวก่อนแล้วค่อยโทรกลับไปถาม สมัยนั้นยังเป็นตู้โทรศัพท์สาธารณะที่หยอดเหรียญอยู่เลยครับ โทรศัพท์มือถือยังไม่มีหรอกครับ พอเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จสรรพ ผมก็มุ่งตรงไปที่ตู้โทรศัพท์ ด้วยความที่เป็นห่วงไอ้วิทย์ปกติ มันไม่เคยขาดเรียนเลยครับ สงสัยว่ามันจะไม่สบายหรือเปล่า หยอดเหรียญเข้าไปในตู้ รอบแรกก็ไม่มีคนรับสาย พอโทรไปครั้งที่สองนั้นก็มีคนรับ ปรากฏว่าเป็นแม่ของวิทย์ แต่ผมยังไม่ได้ถามอะไรเลย ได้ยินเสียงร้องไห้ของแม่ ผมก็เลยถามว่า แม่ แม่เป็นอะไรครับ แม่ก็สะอื้นแล้วก็พูดว่า บอล บอลลูก วิทย์มันโดนรถชน อาการสาหัส ตอนนี้ถูกนำส่งโรงพยาบาลแล้ว แต่หมอบอกว่ามีโอกาสรอดน้อยมาก เพราะวิทย์เสียเลือดไปมากแล้ว ผมได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากเลยครับ ผมช็อกไปชั่วขณะหนึ่ง ฮะ อะไรนะแม่ เดี๋ยวผมจะรีบตามไปดูนะครับ ในวันนั้นผมก็เลยขอลาครู แล้วก็ตรงไปที่โรงพยาบาล ไปถึงทางพยาบาลเขาก็ยังไม่ให้เข้าครับ เพราะยังอยู่ในห้องฉุกเฉิน แต่ณตอนนั้นก็คือมีทั้งพ่อแม่ของวิทย์ และพลเมืองดีที่เขาเป็นคนโทรแจ้งกู้ภัย เขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ว่า เขาก็เห็นว่าวิทย์ขับมอเตอร์ไซค์มาอย่างช้าๆ แต่พอมาถึงตรงสามแยก คือตามชนบท ยังไม่มีสัญญาณไฟจราจร คือวิทย์ก็ขับมาตามปกติ แต่ทีนี้จู่ๆ มีรถกระบะคันหนึ่ง ที่วิ่งมาด้วยความเร็ว โดยที่เขาไม่ทันมอง แล้วก็พุ่งชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์ของวิทย์ วิทย์กระเด็นถลายไปกับพื้นถนนทั้งคนทั้งรถ สภาพของวิทย์ตอนนั้นคือขยับตัวไม่ได้ และก็หมดสติไป แต่เช็คแล้วก็ยังคงมีลมหายใจอยู่ สภาพเนี่ยมีเลือดนองกองอยู่ที่พื้นถนนเต็มไปหมด เขาก็เลยโทรเรียกกู้ภัยให้นำตัวส่งโรงพยาบาลนี่แหละครับ ผมก็รอดูเหตุการณ์อยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉิน พร้อมกับพ่อและแม่ของวิทย์ ตอนนั้นทุกคนก็รอคอยอย่างมีความหวัง ว่าให้วิทย์ปลอดภัย จนกระทั่งผ่านไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ ทีนี้ก็มีหมอท่านหนึ่งเดินออกมาจากห้องฉุกเฉิน แล้วเขาก็บอกว่า หมอก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วนะครับ แต่ไม่ทันจริงๆครับ คือคนเจ็บเขาเสียเลือดมาก พอได้ยินหมอพูดแบบนั้น ทั้งหมดก็ร้องไห้เสียใจมาก แม่ของวิทย์ล้มทั้งยืนเลย ส่วนผมเองนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อเลยครับ ว่าเพื่อนที่ผมรักที่สุดได้มาตายจากไปแล้ว คือผมยังยอมรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ ทั้งๆที่ผมก็ยังไม่ได้พูดคุย ยังไม่ได้ร่ำลาอะไรกับเขาเลย ผมเสียใจมาก หลังจากที่เขานำศพวิทย์กลับไปทำพิธีที่บ้าน ผมก็ไปอยู่ช่วยงานด้วย เนื่องจากบ้านก็อยู่ใกล้กัน ก็มีทางญาติๆที่มาจากต่างจังหวัด และญาติบ้านใกล้ๆเรือนเคียงในหมู่บ้าน ก็มากันหมดเลยครับ เพราะทุกคนก็ตกใจ เพราะมันกระทันหันมาก คือวิทย์ตอนนั้นอายุก็ยังน้อย ทุกคนก็เห็นใจครับ ว่าวิทย์ไม่น่าจะตายจากไปในตอนที่อายุยังน้อยเลย ทุกคนก็เลยมาให้กำลังใจพ่อกับแม่ของวิทย์ ตอนนั้นผมก็อยู่ในงาน ภายในงานคืนนั้น ก็มีญาติญาติสนิทที่เขาอยู่เฝ้าศพด้วย ทุกคนก็อยู่ในอาการที่เศร้าโศกเสียใจมาก แต่ทีนี้มันก็เกิดเรื่องราวแปลกๆขึ้น มีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง น่าจะเป็นลูกหลานของญาติของวิทย์นี่แหละครับ เขาอายุน่าจะประมาณ 5-6 ขวบ ตอนนั้นผมก็เห็นเขาวิ่งเล่นอยู่ในงาน ตามประสาเด็กๆ แต่ทีนี้จู่ๆน้องเขาก็หยุดเล่น แล้วเขาก็ชี้ไปตรงที่ข้างๆบ้าน มันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง เขาก็ชี้ไป แล้วก็บอกกับกลุ่มเด็กๆที่เขาวิ่งเล่นกันอยู่นั้น เขาบอกว่า น้าวิทย์ น้าไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นคะ ทำไมไม่มาเข้าบ้าน ผมอยู่ใกล้ๆตรงนั้นพอดี ก็ได้ยินเข้า ผมก็เลยเดินเข้าไปหาน้องคนนั้น แล้วก็ถามว่า น้อง น้องคุยกับใครครับ น้องผู้หญิงคนนั้นก็ตอบกลับมาว่า ก็น้าวิทย์ไงคะ หนูเห็นน้าวิทย์ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงโน้นค่ะ ยืนอยู่ตั้งนานแล้ว ทำไมไม่ยอมเข้าบ้าน พอผมได้ยินแบบนั้นก็ตกใจครับ ผมก็หันไปดูที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ตรงบริเวณนั้นมันมืดมากเลยครับ แต่ปรากฏว่าไม่เห็นว่ามีอะไรเลย ผมก็เลยหันไปพูดกับน้องเขา น้อง น้องตาฝาดหรือเปล่าพี่ไม่เห็นจะมีใครเลยนะ ผมก็เลยคิดว่า น้องเขาน่าจะตาฝาดก็เลยไม่ได้คิดอะไรครับ แต่ทีนี้ พอผมเดินกลับมาในงาน จู่ๆก็มีป้าคนหนึ่ง วิ่งร้องตะโกนมาจากโรงครัวที่อยู่ด้านข้างของบ้าน จนทุกคนในงานก็พากันแตกตื่น คือป้าแกพูดว่าผีหลอกผีหลอกผีไอวิทย์มันหลอก ทุกคนในงานก็ขวัญผวาไปหมดเลยครับ ทีนี้พ่อของวิทย์ก็เลยเดินเข้ามาถามป้าคนดังกล่าวว่าเป็นอะไร ป้าแกก็เลยเล่าว่า ในตอนนั้นแกนั่งทำกับข้าวอยู่ที่โรงครัว ส่วนคนอื่นๆเขาก็แยกกันไปทำงานของแต่ละคนไป ป้าแกก็นั่งอยู่คนเดียวตอนนั้นป้าได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างๆหูว่า หิวข้าว หิวข้าว ป้าก็เลยคิดว่าใครเรียก ป้าก็หันไปดูนะแต่ปรากฏว่า ไม่เห็นว่ามีใครเลย ป้าก็เลยคิดว่าหูแว่ว ก็เลยนั่งทำกับข้าวต่อ แต่พอผ่านไปได้สักพักจู่ๆ ได้ยินเสียงอีกแล้ว ป้าก็เลยหันไปมองตามเสียงนั้น ปรากฏว่า ป้าเห็นว่าไอ้วิทย์ มันยืนอยู่สภาพที่ปรากฏตัวให้เห็นนั้น ตามเนื้อตามตัวมีเลือดเต็มไปหมด แล้วมันก็พูดว่า หิวข้าว หิว พอป้าเห็นแบบนั้นจะรออะไรอยู่ล่ะ ก็ร้องตะโกนดังลั่นวิ่งมานี่แหละไง พอคนในงานได้ฟังแบบนั้นก็พากันแตกตื่นด้วยความหวาดกลัว จนมีบางคนที่กะว่าจะนอนเฝ้าศพอยู่ที่บ้าน ก็เลยต้องขอตัวกลับไปบ้าง ก็เหลือเฉพาะญาติๆที่สนิทจริงๆและตัวผมด้วย ทีนี้พอป้าแกพูดแบบนั้น ว่าไอ้วิทย์มาขอข้าวกิน ทางพ่อกับแม่ของวิทย์ ก็เลยเตรียมน้ำสำรับกับข้าวไปวางเอาไว้ที่ข้างโลงศพ แล้วก็จุดธูปบอกกล่าวไป คือทุกคนก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะ ก็เลยพากันเข้านอน แต่ทีนี้จู่ๆพอตกดึก ผมก็นอนอยู่ใกล้ๆกับญาติของวิทย์ บรรยากาศในคืนนั้นมันเงียบสงัดมาก มีลมพัดเย็นอ่อนๆ มันชวนให้ขนหัวลุกมากเลยครับ ตอนนั้นผมนอนไม่หลับ และก็หันไปดูคนอื่นคือเขาหลับกันหมดแล้ว ผมก็พยายามนอนนะแต่มันก็นอนไม่หลับไม่รู้เป็นเพราะอะไร ในตอนนั้นที่บ้านก็ปิดไฟกันหมดแล้ว เหลือเฉพาะไฟตรงหน้าโลงศพ คือผมก็นอนหันหน้าไปฝั่งโลงศพพอดีเลย แล้วผมก็สังเกตเห็นว่า มีเงาเงาหนึ่ง ที่ยืนอยู่ข้างๆโลงศพ พอผมลองสังเกตดูดีๆแล้วผมเห็นว่า มันเป็นรูปร่างของไอวิทย์เลยครับผมจำได้แม่น เพราะผมก็อยู่ด้วยมันมาตลอด พอผมเห็นแบบนั้นผมน้ำตาซึมเลยครับ ด้วยความที่ผมคิดถึงมัน คือผมสงสารมันมากกว่าความกลัวครับ ผมก็พูดในใจว่า วิทย์ มึงไม่ต้องเป็นห่วงนะ กูจะช่วยดูแลพ่อกับแม่มึงให้ มึงไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว มึงไปสบายเถอะ ความรู้สึกผมตอนนั้นมันไม่ได้กลัวครับ แต่มันมีความรู้สึกว่าคิดถึงเพื่อนและเสียใจ จนกระทั่งพอผมพูดจบเงานั้นก็ได้หายไปเลยครับ พอตอนเช้ามานั้นผมก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่ของวิทย์ฟัง พ่อกับแม่ก็เลยร้องไห้ใหญ่เลยครับ เขาบอกว่าเขาอยากจะเจอวิทย์เหมือนกัน จนมาถึงวันสุดท้ายเป็นวันเผาทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอีก แต่มันมาเกิดขึ้นกับแม่ของวิทย์ ในคืนที่เขาเผาศพไปแล้ว แม่ก็มาเล่าให้ผมฟังว่า แม่ฝันเห็นวิทย์มาหาพ่อกับแม่ที่หน้าบ้าน คือเขามาแบบยิ้มแย้มสภาพแบบปกติไม่ได้น่ากลัว เขามาบอกลาแม่ และก็ขอบคุณแม่มากๆ พอแม่สะดุ้งตื่น แม่ก็ร้องไห้ใหญ่เลยครับ แม่ก็เลยคิดว่า วิทย์น่าจะไปดีแล้วล่ะ เรื่องราวนี้มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับวิทย์เลย ทุกวันนี้ผมก็ยังคงทำบุญไปให้มันอยู่บ่อยๆครับ นี่แหละค่ะ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังและชอบหรือถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆนะคะ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพค่ะ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์